สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโทเฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมก็นะครับ จะมานะครับแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพ.ศ. 2539นะครับรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับผม อันนี้ก็เป็นเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับ นิยมที่สุดแล้วนะครับผมเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินรุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับจะสร้างจำนวน 3,500 องค์นะครับ ถือว่าไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับผม กำลังดีเลยนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทวดวัดช้างให้รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพ จังหวัดปัตตานี 28 ธันวาปี 39 นะครับ เจตนาในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับผม นำเงินไปสร้างโรงพยาบาลนะครับซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้นะครับ เจตนาในการสร้างนั้นดีจริงนะครับผม ส่วนพิธีการปลุกเสกนั้นนะครับพิธีการปลุกเสกเนี่ย นะครับปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับ ถึง3วัน3คืนนะครับโดยมี ท่านอาจารย์นองนะครับวัดไซขาวเป็นเจ้าพิธีในการปลุกเสกนะครับ แล้วก็เกจิคณาจารย์แดนใต้ร่วมปลุกเสกมากมายคับคั่งเลยนะครับผม เป็นพระที่พิธีใหญ่ มากๆนะครับต้องผมใช้คำว่ามากๆนะครับแล้วก็ปลุกเสกถึง3วัน3คืนนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับมีเขาเรียกว่าบรรจุอยู่ นะครับในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับที่สมาคมรองรับนะครับผมอย่างเช่นงานโรงเรียนในร้อยสามพรานนะครับ งาน ศูนย์ราชการนะครับงานที่พันทิพย์นะครับเป็นต้น งานใหญ่ๆเนี่ยรุ่นนี้มีแล้วนะครับนานแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นที่นิยมนะครับผม นี่เป็นเนื้อเงินนะครับ ผิวสวยมากๆนะครับองค์นี้ผิวสวยจริงนะครับ ผิวนิววับเลยนะครับ สวยปิดปาร์ต องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่บล็อกปีกกว้างนะครับ บล็อกปีกกว้างเนี่ยลำตัวของพระนะครับ ก็จะเท่าๆบล็อกทองคำนะครับแต่ปีกจะกว้างกว่า นี้กล่องเดิมสภาพดีนะครับ เช่าพระนี่ก็จะได้กล่องไปด้วยนะครับผม สร้างเพียง 3,500 องค์เท่านั้นนะครับพระสวยๆเนี่ยมีน้อยนะครับ เช่านี้ต้องเอาให้ชอบก่อนนะครับ เรื่องราคาในอนาคตค่อยว่ากันนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยผมคิดว่านะครับ เขาเรียกว่าเป็นพระที่พิธีดีเจตนาการสร้างดีพิธีใหญ่นะครับ ส่วนนะครับสิ่งที่จะได้ตามมาก็คือนะครับ หนึ่งเนี่ยเราได้แฝนพระที่ดีนะครับ เราได้แฝนพระที่ดี สองนะครับมันก็จะเป็นเบิ้ลมา 2 in 1 นะครับก็คือในอนาคตนะครับพระรุ่นนี้เนี่ยผมมองว่าราคานะครับยังขยับได้เยอะนะครับผมเพราะว่าศักดิ์ศรีเนี่ยเป็นศักดิ์ศรีเตารีดหล่อรุ่น2ของทางวัดนะครับ รุ่นแรกจะเป็นปีพ.ศ. 2505นะครับราคาเนี่ยก็เป็นแสนเป็นล้านไปแล้วนะครับ เราก็มาใช้รุ่นนี้แทนได้แล้วก็ในอนาคตเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยศักดิ์ศรีเตารีดรุ่น2เนี่ย ผมว่ายังสามารถ ไปได้อีกไกลเลยนะครับผม ว่ามีโอกาสขึ้นหลักแสนได้นะครับในอนาคตสำหรับพิมพ์ใหญ่เนื้อเงินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพระเบสิกแท้เบสิกดูง่ายๆนะครับ มีหลุมเล็กๆนะครับที่2นาฬิกา เส้นขีดขนาดพื้นโลก 4-5 เส้นตรงนี้เนี่ยผิวเดิมนะครับผมไม่ล้างไม่แต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผิวเดิมจริงนะครับองค์นี้ แล้วเมื่อเอียงมาเนี่ยเราจะเห็น2เส้นตรงนี้นะครับปุ๊บ นี่ โค้ดเถาะมหาพรหมเนื้อเงินจะตอกด้านบน หลวงพ่อทวด วัดช้างให้28 ธันวา 39พระนี่เป็นพระหล่อนะครับ เราจะเห็น เมื่อแต่งช่อไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นรอยแต่งเจียนะครับ คราวนี้ปุ๊บ เล็บดำนิดนึงนะครับพอดีทำรั้วบ้านต้องขอโทษทีนะครับ ยังไม่ได้ตัดเล็บเลยพอดีวันนี้ทำรั้วบ้านนะครับ แต่ว่าล้างมือแล้วนะครับแต่ว่าล้างไม่ออกต้องตัดเล็บเท่านั้น เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเนี่ยนะครับพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะมีเนื้อเกินตรงหน้าผากตัวองค์และองค์นี้เนี่ยจมูกเต็มร้อยเลยเห็นไหมครับ สวยปิ๊ง ปากเป็นกระจับ นะครับ ด้านหน้านี่มาเต็มร้อยนะครับ ลำตัวล่ำนะครับบล็อกปีกกว้างบล็อกปีกกว้างเนี่ยนะครับ หน้าเนี่ย หน้าแล้วก็ส่วนตัวพระเนี่ยจะเท่า ใหญ่ล่ำเท่าบล็อกทองคำเลยนะครับแต่ว่าปีกเนี่ย จะกว้างออกไป แล้วแต่คนชอบนะครับ บัวเต็มทุกเม็ด แล้วผิวเดิมด้วยนะครับองค์นี้ เดิมและสวยมากนะครับผิวสวยจริง ตรงนี้นะครับมีหลุมทุกองค์นะครับพิมพ์พระต้องเป็นแบบนี้นะครับ หน้าผากมีเนื้อเกิน พระผิวจี๊ดจริงนะครับองค์นี้ โชว์ ด้านหลังนะครับ ให้พาดูโค้ดก่อนแล้วกันนะครับ โค้ดเถาะมหาพรหม เถาะมหาพรหมนะครับ โค้ดตรงคำว่าหลวงพ่อทวดเนี่ย คำว่าหลวงเนี่ยอาจจะตอกไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ ตอกได้ไม่แรงนะครับมันจะมาหนัก อีกฝั่งหนึ่งตรงคำว่าทวดนะครับ คำว่าหลวงจะจางๆนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ วัดช้างให้นะครับ28 ธันวา 39เนื้อพระนี่มันสะท้อนเงาวีบเลยนะครับ พระผิวดีจัด นี่นะครับ ผิวสุดยอดความสวยนะครับ เนี่ยเขาเรียกเนื้อแบบลายมุ้งนะครับ เพื่อนๆพี่ๆต้องจำให้ดีจำให้แม่นเลยนะครับ เส้นนี่ขี่ขนานพื้นโลก 4-5 เส้นตรงนี้ หลุมที่2 นาฬิกานะครับ โอ้โหพระเงาจัด ส่องยากมากนะครับ คราวนี้เรามาดูที่หน้าพระนะครับจมูกเต็มร้อยนะครับ จมูกมาเต็มร้อย พระผิวแบบสวยจัดสวยจริง มีเนื้อเกินที่หน้าผากทุกองค์แบบนี้นะครับ จมูกโด่งนะครับ เนี่ยผิวเดิมมีน้ำทองขึ้นเห็นไหมครับ เนี่ยเหลืองๆเนี่ยเรียกผิวน้ำทองนะครับ เป็นพระผิวเดิมนะครับ ไม่ผ่านการใช้งาน สวยมากนะครับองค์นี้ ผิวแบบสไตล์ที่ผมเอาไปเลี่ยมทองเลยนะครับ นี่ท่านใดอยากได้สวยๆ เนี่ยผิวเกรดนี่เขาเรียกผิวเกรด A นะครับ นี่เอาไปเลี่ยมทองเองนะครับนี่จัดไปนะครับต้องจัดแล้วนะครับองค์นี้ มีแค่ตรงคำว่าหลวงเนี่ยตอกจางนิดเดียวแค่นั้นนะครับ ที่เหลือผมให้เต็มหมดนะครับผม เนี่ยถ้าอยู่ในกรอบทองนะครับจะงดงามเนี่ยผิวเขาเรียกว่าผิวพระเกรด A นะครับ ผิวมีน้ำทองขึ้น นะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับพี่ๆ ท่านใดนะครับสนใจนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ 36,000 บาทนะครับ สนใจนะครับโทร 0988 นะครับ 541366 เชษนะครับผม นี่นะครับองค์นี้พร้อมกล่องนะครับ สวยแน่นอนนะครับชัดเจน แล้วก็มีพระที่ได้มาอีกอันนี้ก็จะเป็น หน้าเลื่อนหลังเลื่อนนะครับเสา5ปีพ.ศ. 2526นะครับองค์นี้ 16,500 นะครับผม หน้าเลื่อนหลังเลื่อนนะครับชุบนิกเกิล ก็เป็นบล็อกนิยมนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อโสธรนะครับเนื้อเงินได้มาใหม่อันนี้ค่อนข้างหายากนะครับพบเจอน้อยองค์นี้ผิวม่วงเลย นี่นะครับผมองค์นี้ 9,500 บาทนะครับ เดี๋ยวองค์นี้เนื้อนวะนี่เดี๋ยวว่าคืนนี้เสียงเริ่มแหบแล้วเดี๋ยวค่อยไว้ทำวันหลังนะครับอันนี้เป็น เนื้อนวะโลหะบล็อกทองคำได้มาใหม่นะครับได้มา คู่นะครับได้มาคู่กับองค์นี้แหละนะครับผม ได้มาคู่กันนะครับ แบบแท้เบสิกดูง่ายๆนะครับอนาคตพระรุ่นนี้ ยังอีกยาวไกลนะครับ ใช้แทนรุ่นแรกได้สบายนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอ อนุญาตนะครับจบลงนะครับเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ